เมื่อวานนี้ถ้าหากว่า น่าจะทุกคนในประเทศไทยนะได้ดูการถ่ายทอดสด ภาพที่งดงามตระการตาเป็นระเบียบเรียบร้อยทรงพลังนะฮะ ในงานถ่ายทอดสดพิธี ถวายสัตย์ปฏิญญาณ ตนของทหารรักษาพระองค์ เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านไปนะมาวันนี้เป็นวัน คือเมื่อวานนี้นะครับถ่ายทอดสด ผมก็ดูยาวไป ไม่อยากจะลุกจากเก้าอี้ไปเลยนะครับ ไปชงกาแฟหรืออะไรก็ไม่อยากไปนะก็ ก็ดูไปจน เห็นความยิ่งใหญ่ของกระบวนการ ที่ แสดงต่อหน้าพระพักตร์ของพระเจ้าอยู่หัวและพระราชินีเมื่อวานนี้นะครับ เเขาเรียกงานว่าราชวัลลภเทิดไท้จอมราชา เจ็ดสิบสอง พรรษามหามงคลนะถือว่าเป็น พิธีสวนสนามครั้งยิ่งใหญ่สวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อยตระการตาแถมปิดท้ายพอมืดแล้วนะครับก็จะมีโดรน นับพัน ลำนะไม่รู้เขาทำยังไงใช้ซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์ปรับจัดรูปแบบของการ สร้างภาพบนอากาศเนี่ยครับ เรียกว่าเป็นการแปลอักษรหรือแปลภาพอะไรก็ได้ตั้งสิบกว่าภาพ ช่างสุดยอดจริงๆเมื่อวานนี้นะครับแล้วก็ เจ้าอยู่หัวพระราชินี สมเด็จพระเทพพระกนิษฐาเจ้าแล้วก็ เจ้าหญิงเจ้าชายทั้งหลายนะครับก็ สวยงามนะ ฉลองพระองค์ในอย่างเป็นทางการ แล้วก็พวกทหารเนี่ยสี สีแดง จัดสีฟ้าสีน้ำเงินสีเทาดำดำผมจะชอบสีดำรู้สึกมันเคร่งขรึมดีนะครับแต่ภาพรวมๆเนี่ยนะ ถ้าเรา ไปอังกฤษหรือไม่ก็ดูข่าวจากอังกฤษเนี่ยพระราชวังบักกิงแฮมก็เหมือนจะเป็น backdrop เป็น เป็นภาพด้านหลังเวลามีพิธีมีงานอะไรหรือไม่มีอะไรเราก็ไปถ่ายรูปอยู่ข้างหน้านะครับเราไปลอนดอนไม่มีใครหรอกที่จะไม่ไป แต่บ้านเรานี้ก็ <coughs> โชคดีนะ สุดยอดนะที่เรามี ลานพระราชวังดุสิต หรือเรียกกันง่ายๆว่าลานพระบรมรูปทรงม้า หน้าสวนอัมพรแล้วก็จะมีอาคารที่ถึงเป็นงานคลาสสิก นะ จะทรงเป็นแบบยุโรปก็แล้วแต่นะครับคือพระที่นั่งอนันตสมาคม เมื่อวานนี้แล้วแต่อายุของท่านผู้ฟังนะครับ <coughs> ว่าดูภาพแล้วจะเกิดจินตนาการอย่างอื่นที่ไม่อยู่ในภาพอย่างไรนะแต่เฉพาะที่อยู่ในภาพและการถ่ายทอดสดเนี่ยเนียบไปหมด นะการตัดต่อการถ่ายทำแสงสีแล้วก็กระบวนการสวนสนามของทหาร <coughs> วงดุริยางค์ ขบวนเสด็จรถ ส่วนพระองค์ที่เสด็จมายิ่งตอนเสด็จกลับเนี่ยนะครับ <coughs> ก็รถคันหน้าเนี่ยครับเปิดประทุน ประทับนั่งทั้งสองพระองค์แล้วก็ค่อยๆขับไปเลี้ยวเข้าไปทางสวนน้ำพรทางนั้นคงจะมีทางทะลุไปนะฮะ ทางใดทางหนึ่ง ผมดูแล้ว ในแง่ของคนไทยโดยทั่วไปนะจะเห็นว่ามันสวยมันสวยงามไม่ได้แพ้อังกฤษอ่ะไม่เหมือนกันหรอกครับที่อังกฤษทำแต่ว่าในรูปแบบทำนองเดียวกันที่ว่าเรามีความงดงามสีสันสวยงามมีความศักดิ์สิทธิ์เคร่งขรึมของ พิธีการเมื่อวานนี้ ผมจินตนาการไปตามใจผมและท่านผู้ฟังแล้วกันนะครับว่า มันสะท้อนเห็นความ หนักแน่นยิ่งใหญ่ทรงพลังของเหล่าทหารรักษาพระองค์ทั้งหลายซึ่งต้องสะท้อนทุกเหล่าทัพด้วยแหละนะครับ แต่ว่าเฉพาะ เมื่อวานนี้คือทหารที่มีหน้าที่เฝ้าดูแล ความยิ่งใหญ่ความปลอดภัย หรือพระราชภารกิจทั้งหมดของพระเจ้าอยู่หัวและพระราชินีหรือสถาบันพระมหากษัตริย์ ในพื้นที่อัน กว้างก็เลยกลายเป็นจำกัดไปเลยเมื่อก่อนเหมือนมันเล็กไปเลยนะครับแต่สวยมากๆนะครับ เอ่อเป็นระเบียบเรียบร้อยเป็นแถวตรงนิ่ง แล้วก็ ตอนจบพิธีก่อนจะจบนะครับพระเจ้าอยู่หัวก็มีพระบรมราโชวาท ดังนี้ว่าข้าพเจ้ามีความชื่นชมอย่างยิ่ง ที่ได้มาร่วมในพิธีสวนสนาม และถวายสัตย์ปฏิญาณตนของทหารรักษาพระองค์ในวันนี้ ขอขอบใจในไมตรีจิตและคำปฏิญาณ สัญญาจากใจจริงของทุกคน ขอสนองน้ำใจไมตรีนั้นด้วยความจริงใจเช่นเดียวกัน ผมชอบตรงนี้จริงๆเวลาฟังเมื่อวานนะครับ จริงใจเช่นเดียวกัน ขอสนองน้ำใจของทุกท่านเลยนะครับ ด้วยความจริงใจเหมือนกันท่านจริงใจกับเราเราก็จริงใจกับท่าน ก็เหมือนกับที่พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าว่าเราจะไม่ทอดทิ้งประชาชนนะ ความพร้อมเพรียงเป็นสง่าที่ท่านทั้งหลายได้แสดงให้เห็นนี้เป็นนิมิตหมายอันดี ว่าทหารทุกหมู่เหล่าจะพร้อมเพรียงกันปฏิบัติหน้าที่ในการป้องกันรักษาความมั่นคงปลอดภัยของประเทศ เพื่อความวัฒนาผาสุกของประชาชน จึงขอให้ทุกท่านร่วมแรงร่วมใจกัน และร่วมกับทุกคนทุกฝ่ายในบ้านเมือง ใช้ความรู้ความสามารถ และสติปัญญา ปฏิบัติภารกิจน้อยใหญ่อย่างมีเอกภาพ ให้สำเร็จผลเป็นประโยชน์แก่ประเทศชาติ และประชาชนพร้อมทุกส่วน ก็จะเป็นการรักษาคำปฏิญาณที่ให้ไว้ได้อย่างเที่ยงแท้ อันจะนำมาซึ่งความดีความเจริญ ทั้งของตนเองและชาติบ้านเมืองอย่างยั่งยืน ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์พร้อมทั้งอำนาจแห่งความจงรักภักดีอันมั่นคงต่อประเทศชาติ จงบันดาลให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญและความสำเร็จในหน้าที่ทุกประการอันนี้ก็คือ พระบรมราโชวาทเมื่อวานนะครับ สั้นๆกระชับได้ใจความ เราทั้งสองฝ่าย จริงใจต่อกัน ช่วยกันทำให้บ้านเมืองเนี่ย ยั่งยืน เจริญต่อไป แล้วก็ให้ทุกคนมุ่งมั่นดูแลประเทศชาติ เมื่อวานนี้เราอาจจะเห็นว่าเป็น พิธีการหรือพิธีกรรมที่ได้ จัดขึ้น ถ้าพูดถึงว่าในรัชกาลนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งแรก ที่มีพิธีสวนสนามทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์สำหรับพระองค์นะครับเมื่อวานเป็นครั้งแรก ในรัชกาลที่สิบ เพราะผมก็จินตนาการออกนอกลู่นอกทางไปนิดหนึ่งว่าเวลานั่งดูก็ก็ในฐานะที่เคยเรียนรัฐศาสตร์ ก็มองว่า นี่คือพิธีกรรมหรือพิธีการที่นักรัฐศาสตร์เนี่ยกลุ่มหนึ่งนะครับที่ คิดว่าสรุปว่าเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของทฤษฎี uh, invention of tradition ก็คือการสร้าง ประดิษฐกรรมทางประเพณี เป็นทฤษฎีรัฐศาสตร์ ท่านที่เป็นนักรัฐศาสตร์หรือนักศึกษานิสิตที่เรียนรัฐศาสตร์อาจจะเคยนักรัฐศาสตร์ได้ยิน ทฤษฎีนี้นะครับส่วนนิสิตนักศึกษาก็แล้วแต่ว่าท่านจะเรียนอะไรนะอาจจะโฉบเฉี่ยวมาได้ยินก็ได้คำว่า invention of tradition ไม่ได้มองในแง่ลบหรือแง่บวก มองในแง่หลักวิชาการก็คือว่านักรัฐศาสตร์ก็จะมองว่า ทุกประเทศทุกสังคม ทุกชุมชนเนี่ยมันจะมีกระบวนการในการทำให้เกิดความขลังความศักดิ์สิทธิ์และความยั่งยืน ในชุมชนสังคมหรือวัฒนธรรมต่างๆด้วยการ สร้างพิธีกรรมต่างๆให้มันกลายเป็นประเพณีเป็นแบบแผนของการปฏิบัติสมมติว่า ถ้าฝรั่งก็คือว่าเวลาเรามีสถาบันพระมหากษัตริย์ฝรั่งเขานะครับเราจะต้องเข้าเฝ้าเราจะต้องเดินแบบไหนแต่งตัวอย่างไร นะแล้วเราจะต้องกราบบังคมทูลอย่างไรจะโค้งคำนับอย่างไรจะถอนสายบัวอย่างไรอะไรประมาณนั้นนะครับ อันนี้ก็คือเป็นพิธีการที่มนุษย์สร้างขึ้นมาเหมือนกับพระพุทธเจ้ากลายเป็นศาสดาแห่งศาสนา พระสงฆ์ทั้งหลายก็ กราบไหว้บูชา การเวลาต่อมาก็มีการไหว้แบบเบญจางคประดิษฐ์นะไหว้พระรัตนตรัยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ พวกอินเดียเขาก็ไหว้แบบ ตรงๆทื่อๆคนไทยก็ไหว้แบบโค้งคำนับให้มันอ่อนคออ่อนน้อมคนญี่ปุ่นเวลาโค้ง แสดงความเคารพหรือนับถือคนอื่นเขาก็จะโค้งต่ำลงมานับถือมากก็จะโค้งต่ำมากอะไรประมาณนั้นนะครับพวกนี้เป็นการสร้างหรือ invention หรือการสร้างประดิษฐกรรม นะ ทางประเพณี สถาบันพระมหากษัตริย์ ท่านอาจจะเคยได้ยินชื่อหรืออาจจะอ่านแล้วหลายท่านคงได้อ่านแล้วล่ะตั้งแต่เด็กนะครับพระราชพิธีสิบสองเดือนเนี่ยของ รัชกาลที่ห้าที่ได้มี พระราชนิพนธ์มาเนี่ยว่า จะมีประเพณีพิธีการอย่างไรอย่างไรบ้างในแต่ละเดือนแต่ละเดือน แต่มันขาดไปเดือนหลังนะครับถ้าเราอ่านหนังสือ พระองค์ไม่ได้เขียนเดือนสุดท้าย แต่การมีพระราชพิธีต่างๆก็เป็น invention of tradition เป็นการสร้างประดิษฐกรรมใหม่ในเชิงวัฒนธรรม แล้วเราก็ยึดถือปฏิบัติกันมาพิธีทอดผ้าพระกฐิน พยุหยาตราทางชลมารคนะพิธีจรดพระนางคันพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญ หว่านข้าวที่สนามหลวงพญาแรกนาไถนาอะไรแบบนี้เทพี ข้าวก็หากระจาดไปประมาณนั้นพวกนี้เป็นในทางรัฐศาสตร์ถือว่าเป็น ประดิษฐกรรมให้เกิดกลายเป็นวัฒนธรรมนะภาษาอังกฤษใช้คำว่า invention of tradition มองในแง่บวกก็คือว่ามันก็ทำให้สังคมนั้นยั่งยืน มั่นคงศักดิ์สิทธิ์และเป็นที่เคารพสถาบันสูงสูง หรือว่าสถาบันในตำบลหมู่บ้านก็เป็นที่เคารพ มันก็จะกลายเป็นอย่างนั้นอินเดียอาจจะหนักไปหน่อยก็กลายเป็นที่ว่าต่างชนต่างชั้นวรรณะก็มีนวัตกรรมไม่ใช่นวัตกรรมนะฮะมีประดิษฐกรรมทางประเพณีว่าคนวรรณะสูงนั่งตรงนี้วรรณะต่ำยืนตรงนี้อะไรประมาณนั้นนะครับ อย่างของเราเนี่ยการเข้าเฝ้าพระเจ้าอยู่หัวก็จะต้องหมอบคลาน นะ กราบไหว้ติดพื้นฝรั่งเขาก็ยืนโค้งคำนับ พวกนี้เป็น invention of tradition ในเชิงรัฐศาสตร์นะครับแล้วแต่ละสังคมจะไม่เหมือนกัน เพราะเวลาเรา เป็นหนุ่มไปเรียนต่างประเทศ ยังไม่ทันเข้าใจ invention of tradition ของประเพณีนิยมของพระมหากษัตริย์ไทยสถาบันระดับบนๆของไทยหรือแม้กระทั่งตำบลหมู่บ้านครอบครัว พ่อแม่จะสอนว่าเวลา เดินผ่านผู้ใหญ่ให้ก้มโค้งลงมาให้ต่ำเหมือนกับเคารพเกรงใจ ไม่ใช่เดินค้ำหัวคุณยายอะไรแบบนั้นไม่ได้อันนี้ก็เป็น invention of tradition เหมือนกันในเชิงรัฐศาสตร์นะครับตอนนี้เวลานักเรียนรัฐศาสตร์ หรือว่านักเรียนไทยไปเรียนต่างประเทศผมไม่ได้หมายถึงพิธาธนาธรเท่านั้นรวมทั้งผมด้วยนะครับทุกคนที่ไปต่างประเทศเนี่ยถ้ายังไม่ได้ซึมซับ invention of tradition ของไทยและยังไม่ได้อ่านหนังสือเดี๋ยวนี่เป็นตัวอย่างนะเป็นรวมบทความของนักวิชาการ invention of tradition ที่ เผลอๆบางทีผมก็หยิบมาอ้างถึงนะครับเพราะว่า นักรัฐศาสตร์ควรจะมีหนังสือเล่มนี้ติดบ้านเอาไว้ทะเลาะกันนะครับทางวิชาการบรรณาธิการโดยอาจารย์อีริกฮอปส์บวมกับเทเรนซ์เรนเจอร์อีริกฮอปส์บวมนี่ก็ถือเป็นเจ้าทฤษฎีคนหนึ่งทีเดียวในเชิงรัฐศาสตร์แต่นี้ถ้าเราไปอยู่ต่างประเทศนะเราก็ได้ซึมซับ วิธีคิดแบบฝรั่งแล้วไปอ่านทฤษฎีนี้ในทางรัฐศาสตร์ถ้าไม่ได้อ่านก็แล้วไปนะครับก็จะไม่ต้องมานั่งพูดให้ยืดยาวเหมือนผมถ้าอ่าน ก็ก็มานั่งคิดนะเอ๊ะเมืองไทยนะไอ้ที่เราเคารพเรามีพิธีการมีราชพิธีต่างๆเนี่ยก็ล้วนแต่ประดิษฐ์กันขึ้นมาใหม่ๆทั้งนั้นเนี่ยตามทฤษฎีฝรั่งว่าใช่ไหม พวกคนหนุ่มสาวไปเรียนแบบฝรั่งกลับมาก็เลยมามอง invention of tradition หรือการประดิษฐกรรมทางประเพณีนิยมใน สังคมไทยโดยเฉพาะในสถาบันพระมหากษัตริย์ไทยเป็นเชิงลบ ที่ผมพูดไปเป็นวรรคเป็นเวรก่อนหน้านี้นะเป็นเพิงเป็นเชิงบวกเพราะว่ามีนวัตกรรมไม่มีประดิษฐกรรม อันนี้ไม่ใช่ innovation เป็น tradition มันเป็นประเพณีที่เราสร้างขึ้นมานะ จนเราพึงพอใจปฏิบัติต่อเนื่องกันมามีความสุขมีความ เ, เห็น พ้องกันว่าที่เราสร้างประเพณีนี้ขึ้นมาเนี่ยมันงดงามสมควรสืบต่ออันนี้มองในเชิงบวกผมจะมีความสุขเมื่อวานนี้ไง แต่ถ้าเราไปเรียนเมืองนอกผมก็ไปเรียนนะ <laughs> บางท่านไปเรียนเมืองนอกกลับมาแล้วก็เอาที่ฝรั่งคิดเอ้ยมันสร้างขึ้นมามาหลอกเราให้เราเคารพเชื่อฟังมันก็เลยเกิดความคิดเชิงปฏิวัติไม่พอใจสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างที่บางคนคิดใช่ไหม เพราะคิดเป็นลบโดยไม่กลับมามอง tradition ของไทย มันทฤษฎีเดียวกันนะครับ invention of tradition ผมยกตัวอย่างไหนๆคือผมจินตนาการแบบเกิน จากพิธีสวนสนามเมื่อวานนั่งดูก็ก็นึกถึง <laughs> นักเรียนนอกคนหนึ่งลูกชายอาจารย์ป่วยอึ้งภากร ชื่อจายนะครับ ภาษาไทยก็อาจจะใช้คำว่าใจอึ้งภากร อาจารย์ใจเนี่ยก็ เป็นนักเรียนนอกอังกฤษแล้วก็มาสอนรัฐศาสตร์ที่คณะผมเนี่ยครับอยู่ด้วยผมก็เป็นอาจารย์อยู่ในช่วงนั้นอาจารย์ก็จะมาทีหลังก็สอนพวกทฤษฎีสังคมนิยมมาร์กซิสอะไรพวกเนี้ย แล้วอยู่มาวันหนึ่งเนี่ยอาจารย์ใจเขาก็เขียนหนังสือ การปฏิวัติ หรือการยึดอำนาจ สำหรับคนรวย เขาก็จะวิพากษ์วิจารณ์สถาบันพระมหากษัตริย์พวกทหารยึดอำนาจเรียกหนังสือชื่อ A Coup for the Rich โอ้ตอนนั้นผมกับเพื่อนอาจารย์ก็บอกอาจารย์ใจเหลือไหม <laughs> ขอสักเล่มเพราะว่ามันอื้อฉาวมากเดี๋ยวอาจารย์ใจไม่อยู่แล้วแล้วเราจะไม่มีอ่านนะครับเพราะเราเป็นนักรัฐศาสตร์ เราก็รู้ว่าอาจารย์ใจเขาเนี่ยเซาะกร่อนบ่อนทำลาย สถาบันพระมหากษัตริย์ใช้ศัพท์ใหม่ไม่ใช่ดูถูกหรือสร้างปัญหากันนะครับคืออาจารย์ใจเขาคิดแบบนั้น มันเป็นหนังสือเล่มนี้ ก็มีการเอ่ยถึงเรื่อง ที่พูดไปเมื่อกี้ในเชิงทฤษฎีนะครับ Invention of Tradition นะเล่มนี้ผม มีไว้เล่มเดียวเพราะมันมีหลายบทความมันอ่านสะดวกหน่อยที่บ้านนะเป็นชุด ซีรีส์เขาเรียก Canto Series ของมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์นะครับท่านอาจจะหาซื้อหนังสือเล่มอื่นก็ได้แต่ว่า ถ้าสนใจคือคำ ชื่อทฤษฎีมันก็คือ The Invention of Tradition อาจารย์ใจก็ พูดเรื่องนี้ในหนังสือ A Coup for the Rich หนังสือเล่มนี้นะครับ A Coup for the Rich ของใจอึ้งภากร ไม่มีวันที่ที่ท่านจะหาอ่านได้นะครับ ผม ตอนนั้นเนี่ยพอบอกอาจารย์ใจเขาพิมพ์ออกมาเดี๋ยวก่อนอาจารย์ใจโดนจับเนี่ย เราขอซื้อสักเล่มสองเล่มผมก็ได้มาสองเล่มนะครับแล้วให้ท่านหนึ่งไปเล่มหนึ่งเพื่อนผมเหลือไว้ที่บ้านหนึ่งเล่ม ที่ได้มาเพราะว่าคนสนิทของอาจารย์ใจอึ้งภากรคือท่านรองศาสตราจารย์ประทุมพรวัชรเสถียรนะฮะเพื่อนอาจารย์รุ่นพี่ที่รัฐศาสตร์จุฬาเนี่ยครับล่วงลับไปแล้วนะครับพี่ตุ้งพี่ตุ้งนะอาจารย์ท่านก็จากไปแล้วล่ะนะแต่ว่าท่านก็บอกเดี๋ยวเดี๋ยวหาให้อาจารย์ผมก็ได้มาสองเล่มนะกูฟอร์ดริชก็อ่านไปเลยเลยบอกว่าเออก็ใจเขาเรียน แล้วเขาก็เอาทฤษฎี Invention of Tradition เนี่ยมาวิพากษ์วิจารณ์สถาบันพระมหากษัตริย์ว่าประเพณีเหล่านี้มันก็สร้างขึ้นมาแล้วต้องไปเชื่ออะไรนะครับไอเราก็เรียนต่างประเทศเหมือนกันแต่ว่าเราแถวแถวอินเดียเป็นหลักนะครับอเมริกาผมก็ไปมันก็คิดต่างกัน ผมเพียงแต่จะเล่าให้ฟังว่า มนุษย์เราต้องมีการสร้างประดิษฐกรรมเชิงวัฒนธรรมอยู่เสมอ เพื่อให้วัฒนธรรมที่เป็นประเพณีให้ให้มันฝังลึกในสังคมกลายเป็นที่ยึดเหนี่ยวเพื่อความสุขความเจริญเป็นวัฒนธรรมเป็นแบบแผนประเพณีที่ยั่งยืนนะ แต่ว่าถ้าเรามองมุมลบมันก็กลายเป็นว่าเออก็แกล้งทำขึ้นมามาหลอกให้เราเคารพนะนั่นก็เป็นวิธีคิดของใจอึ้งภากรนอกจากนั้นหนังสือของใจอึ้งภากรเนี่ย ก็จะพูดถึงเรื่องพระเจ้าอยู่หัวในเชิงลบต่างๆผมจะไม่ลงรายละเอียดเนื่องจากว่าเมื่อวานนี้ผมก็คิดถึงอาจารย์ใจว่าเออหนังสือ A Coup for the Rich นี่แหละ ที่พูดถึง Invention of Tradition ผมหวังว่าคณะรัฐศาสตร์ในประเทศไทยก็จะเอาเรื่องนี้มาพูดแล้วแต่ท่านจะพูดบวกพูดลบนะครับแต่มันเป็นทฤษฎีรัฐศาสตร์อย่างหนึ่งเท่านั้นเองนั่นก็คือ A Coup for the Rich ส่วนผมจะไม่ลงรายละเอียดเยอะไปกว่านี้นะครับอาจารย์ใจอึ้งภากรปัจจุบันก็ลี้ภัยการเมืองคือหลังจากหนังสือออกได้ไม่นานนะครับไม่กี่วันนะอาจารย์ก็หนีไป ก็ลี้ภัยไปอยู่อังกฤษทุกวันนี้ก็คงทำงานอยู่ที่ประเทศอังกฤษนะครับก็เสียดายความคิดมันสมองผมว่าคนที่จะมาสอนสังคมนิยม Marxism Marxism Communism ในเมืองไทยเนี่ย มันมีน้อย ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่มีคนรู้น้อย มีคนที่จะมีตำแหน่งให้สอนในมหาลัยนะมันน้อยนะครับมหาลัยอาจจะไม่ได้เน้นก็ได้นะครับ ก็ถ้าใจคนหนึ่งแล้วก็ปรับวิธีคิดให้มันเป็นวิชาการคือถ้าเราเป็นนักวิชาการแล้วเราไม่เป็น activist ทางการเมืองเราจะอยู่ได้อย่าง อย่างน่าเชื่อถือยาวนานแต่อาจารย์นักวิชาการในเมืองไทยเนี่ย ไปไปพอดังแล้วก็กลายเป็นนักการเมือง หรือไม่ก็เป็นนักกิจกรรมทางการเมืองคือเป็น political activist สอนด้วยลุยด้วย <laughs> มีจุดยืนด้วยเนี่ย มันก็เป็นเสรีภาพของแต่ละคนนะครับแต่ผมอยากเห็นอาจารย์ที่ไม่มีจุดยืน ทางการเมือง มีก็ไม่ต้องไปบอกใครแต่มีจุดยืนทางวิชาการว่าเราจะให้นิสิตนักศึกษาเข้าใจ ถ้าจายอึ้งภากร เขาพูดว่า invention of tradition มันเป็นผลมันเป็นเรื่องลบจากสถาบันมหากษัตริย์อาจารย์ก็ต้องอธิบายว่าลบยังไง แล้วอาจารย์ก็ต้องอธิบายอาจารย์คนเดียวกันนะครับต้องอธิบายว่ามันบวกยังไงส่วนผมพูดเมื่อกี้เนี่ยบวก เรื่องลบก็พูดแต่ว่าไม่อยากอ่านเยอะในหนังสือเล่มนี้นะผมมีโน้ตปึกใหญ่เลยเพราะตอนนั้นก็วิจารณ์หนังสือเล่มนี้โอเคครับก็ผ่านไปเราก็คุยกันถึงเรื่อง งานเมื่อวานนี้แหละนะครับพิธีสวนสนามและถวายสัตย์ปฏิญาณตนของทหารรักษาพระองค์ มันมีอยู่เรื่องหนึ่งนะนะ เวลา ที่ พระเจ้าอยู่หัว มีพระบรมราโชวาทเมื่อวานเนี่ย ก็ บอกว่า ท่านทั้งหลายนะ เป็นนิมิตหมายอันดีทหารทุกหมู่เหล่านะครับ พร้อมเพรียงกันปฏิบัติหน้าที่ในการป้องกันรักษาความมั่นคงปลอดภัยของประเทศเพื่อความผาสุกของประชาชนพอผมได้ยินพระบรมราโชวาทประโยคนี้นะครับ ความมั่นคงปลอดภัยของประเทศดูมันจะธรรมดาธรรมดาแต่บังเอิญ ในสัปดาห์นี้ ประเทศไทยมีเรื่องกับพม่าสองเรื่องและไม่นับเรื่องกับเขมร เรื่องเกาะกูดนะครับอันนั้นขอปัดพักไว้ก่อน เรื่องกับพม่าสองเรื่องนะครับก็คือเรื่อง เอ่อ เรือประมงไทยถูกยิง แถวแถวระนองคือมันเป็นน่านน้ำ ทะเลไทยเขตเศรษฐกิจเฉพาะที่เราหาปลาได้เราก็ว่าอย่างนั้น เสร็จแล้ว ทางของพม่าก็บอกว่าไปล้ำเขาเขาก็ยิงนะครับ อันนั้นก็เรื่องหนึ่งนะครับ แล้ว สมาคมประมงไทยก็ตอนนี้เดี๋ยวสองสามวันนี้ท่านคงจะเห็นหลักฐานเพราะว่าเรือประมงไทยเนี่ยก็จะมีกระบวนการ มีเทคโนโลยีในการบันทึกข้อมูลว่าเรือลำไหนอยู่ที่ไหนหาปลาที่ไหนยังไงจะล้ำใกล้จะล้ำ เขตพื้นที่เศรษฐกิจเฉพาะของพม่าหรือไม่หรือน่านน้ำ เรียกว่าเขต ทะเลอาณาเขตแล้วแต่ว่าจะลากสิบสองไมล์ทะเลหรือเกินไปสองร้อยไมล์ทะเลมันไปชนกันตรงไหนนะครับ เพราะฉะนั้นสสมาคมประมงไทยเนี่ยมีข้อมูลว่าเรือไทยล้ำหรือไม่ล้ำเขตเศรษฐกิจเฉพาะของพม่าหรือว่าทะเลอาณาเขตของพม่าหรือไทยมีบันทึกไว้ไม่มีปัญหาเดี๋ยวเคลียร์กันแต่พม่าเนี่ยสร้างปัญหาด้วยการยิงนะก็ตามดูเรื่องนี้ต่อไปว่า รัฐบาลไทยจะเอายังไงนะครับแต่มีเรื่องหนึ่งที่มันติดใจผมมาตลอดเมื่อวานนี้หลังจากฟังพระบรมราโชวาทก็คือว่า ประเทศไทยได้พูดถึง หมายถึงรัฐบาลไทยนะครับคือเรื่องที่ว้าแดงเอางี้ดีกว่าว้าแดง ที่อยู่ทาง เขตพรมแดนรัฐฉานรัฐฉานนี่อยู่ทางเหนือของพม่านะครับ ว้าแดง มันจะมีเขตว้าแดงในรัฐฉานเนี่ยติดพรมแดนทางตะวันออกเฉียงเหนือเหนือเหนือแล้วก็มาทางตะวันออกเฉียงใต้ใต้นิดหนึ่งมันจะเป็นสองติ่งสองช่วงอยู่นะ ถ้าเราไปเช็คแผนที่ใน YouTube ดูก็ได้นะครับคือว้าแดงเนี่ยเป็นพวกกบฏในพม่าที่จะแยกดินแดนนะ เหมือนรัฐฉานเหมือนกะเหรี่ยงเหมือนมอญที่ และอื่นๆนะครับที่พยายามจะแยกตัวรบกันเนี่ยครับ ประเด็นของผมก็คือว่าผมก็ ไม่เข้าใจว่ารัฐบาลไทยไม่รู้หรือยังไง ว่าไทยเนี่ยไม่มีพรมแดนติดกับว้าแดงใดๆทั้งสิ้น ไอ้คนที่รุกเข้ามาในเขตพรมแดนของไทยที่มันมีเขตปักปันชัดเจนระหว่างไทยกับพม่าเนี่ย มันเป็นการที่คนฝั่งพม่าจะเรียกเขาว่าว้าแดงหรืออะไรก็ตามเนี่ย ลุกข้ามพรมแดนไทยเข้ามา ทหารไทยบางคนก็แถลงในพื้นที่นะครับบอกว่าเราก็เคยคุยกันแล้วก็บอกกันให้ถอยไป อันนี้ไม่ใช่เขตว้าแดงว้าแดงบอกเฮ้ยบอกเขามีแผนที่ตรงนี้ของเขา อันนี้ผิดหมดนะครับท่านผู้ฟังรัฐบาลรัฐบาลดีกว่าท่านผู้ฟังไม่ต้องห่วง ผิดหมดครับถ้าทหารพูดว่าตรงนี้เป็นของว้าแดงตรงนี้เป็นของไทยอย่าล้ำเข้ามาของไทยเดี๋ยวเรามีปัญหา พูดอย่างนี้ก็ผิดรัฐบาลก็บอกว่าก็นี้ก็ผิด ประเทศไทย รับรองพม่าเท่านั้นเป็นประเทศเพื่อนบ้าน นะเราจึงมีพรมแดนติดพม่า เราไม่มีพรมแดนติดว้าแดง ว้าแดงเราไม่ได้รับรองว่าว้าแดงเป็นรัฐเอกราชตาม นิยามของสหประชาชาติ เรารับรองรัฐบาลเมียนมาหรือพม่าเป็นเพื่อนบ้านของเราเราปักปันเขตแดนพรมแดนชัดเจน และไอ้ตรงที่รัฐฉานอยู่แล้วก็ มีส่วนหนึ่งเป็นของพวกว้าแดงเป็นพวกกบฏจะแยกดินแดนเนี่ยก็คือดินแดนพม่าเพราะฉะนั้นเราจึงไม่ต้องไปเจรจากับว้าแดงว่าตรงนี้ของไทยตรงนี้ของเองว้าแดงไม่ใช่นะครับพูดกันใหม่ให้ถูกต้องกระทรวงต่างการกระทรวงการต่างประเทศให้การศึกษาแก่รัฐบาลไทยด้วยนายกรัฐมนตรีกลาโหม ส่วนพวกทหารเนี่ยอาจจะพูดเพลินไปนะผมก็ไม่อยากว่าทหารมากนะกลับไปนั่งคิดใหม่นะครับ ประเทศไทยไม่มีปัญหาพรมแดนกับว้าแดงเพราะว้าแดงไม่มีพรมแดน ว้าแดงเป็นกลุ่ม โจรแยกกลุ่มนักรบแยกดินแดน ไม่มีแผ่นดินที่เรารับรองเรารับรองแค่พม่านั้นพรมแดนที่ติดไทยทางตั้งแต่แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายเชียงรายเชียงใหม่ลงมาเนี่ยนะ ติดกับรัฐฉานข้างบนแล้วก็เลื่อยมาจนกระทั่งถึง ถึงเมืองกาญถึงประจวบอะไรพวกนี้นะครับ ก็มันจะมีพวกมอญพวกกะเหรี่ยงพวกฉานพวกกฐินกายาอะไรก็แล้วแต่นะ ยังไงก็เป็นพม่าครับทุกเส้นทางเห็นเขาคำนวณรวมก็ รวมว่าพรมแดนไทยพม่าเนี่ย ทั้งหมดเนี่ยประมาณ สี่พัน กิโลเมตรอ่ะ เป็นพรมแดนไทยพม่านะครับถ้าเราจะทะเลาะ ถ้าจะยิงกันหรือถ้าจะเตือนกันว่าอยากล้ำมาเขตนี้เป็นของใครถ้าจะเถียงกันเนี่ยเราทะเลาะหรือเถียง หรือเจรจากับพม่าเท่านั้นว้าแดงไม่มีสิทธิ์มาเจรจากับเรา นอกจากจะคุยกันในพื้นที่แบบกันเองที่รู้จักกันเพราะฉะนั้นว้าแดงจะไม่มีวันลุกล้ำพรมแดนไทย มีแต่คนฝั่งพม่าลุกล้ำพรมแดนไทยบังเอิญเป็นพวกว้าแดง เราก็ดันเขากลับไปพูดกันไม่รู้เรื่องก็ยิง <laughs> ก็แล้วแต่นะครับอันนี้ผมก็ไม่อยากยุให้เกิดสงคราม แต่ถ้าเราพูดว่า ดินแดนของว้าแดงอยู่ตรงนี้นะไม่ใช่ไม่ใช่เข้ามาในแผ่นดินไทยนี้เราพูดผิดนะครับมันเหมือนกับเราเผลอพูดไปว่าเรายอมรับ ว่าพวกว้าแดงเป็นรัฐอิสระไม่ใช่ มันอย่างเป็นทางการรัฐบาลไทยกระทรวงการต่างประเทศรัฐมนตรีกลาโหมนายกรัฐมนตรี นะแล้วก็พวกทหารทุกส่วนที่ทำงานพรมแดนเนี่ยต้องพูดใหม่ให้ถูกนะครับว่าตรงนี้พรมแดนไทยตรงนี้พรมแดนพม่าตามที่ตกลงกันไว้ชัดเจน อย่าล้ำเข้ามาคนล้ำเข้ามาเราต้องดันกลับไปพูดไม่รู้เรื่องเราก็ยิง ต้องเป็นอย่างนั้นนะครับ <laughs> พูดไม่รู้เรื่องก็ยิงเตือนหลายครั้งแล้วก็ยิงยิงบาดเจ็บก็มารักษานะครับแต่บอกให้รู้ว่าเราไม่ต้องการให้คนฝั่งพม่าล้ำพรมแดนไทยด้วยอาวุธนะครับพูดกันไม่รู้เรื่องเราก็ทะเลาะกัน แต่เราไม่ได้มีปัญหาว่าเออตรงนี้เป็นของว้าตรงนี้เป็นของไทยถ้าเราบอกว่า พรมแดนไทย ติดกับพรมแดนว้าแปลว่าเราเป็นศัตรูกับพม่าแล้วล่ะ เพราะเราไปรับรองพวกกบฏแยกดินแดน อันนี้พูดใหม่นะครับอันนี้ผมเนื่องจากดูพระราชพิธีเออดูพิธีสวนสนามเมื่อวานเนี้ย แล้วใจมันก็เตลิดเปิดเปิงไปว่าเออประเทศไทยมั่นคงทหารพระเจ้าอยู่หัวทรงมั่นใจ แล้วเรามานั่งคิดเออทหารพูดผิดอะ <laughs> ว่าดินแดนว้าตรงนั้นดินแดนไทยตรงนี้งั้นวันนี้ขออนุญาตนะครับ <laughs> ครึ่งชั่วโมงจบแล้วนะครับ เพื่อให้เข้าใจกันต่อไปนี้ทำข่าวหรือเราจะพูดหรือจะให้สัมภาษณ์โดยเฉพาะนายกรัฐมนตรีนะครับ ต้องช่วยช่วยย้ำตรงนี้หน่อยนะครับว่าพรมแดนไทยติดพม่าไม่ใช่พรมแดนไทยติดว้าติดมอญติดกะเหรี่ยงติดกะชินติดอะไรก็ไม่รู้นะครับไม่ใช่เราติดพม่าอย่างเดียวมีปัญหาถ้ามีก็คุยกับพม่าไม่ว่าจะบนบกหรือในทะเลนะครับ